รถเข้าใหม่วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะกับ COLLORA Cross 1.8 Sport ปี 21 คันนี้นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโล รถมือเดียวนะ ได้ยางปี 23 พร้อมใช้ฟังก์ชันเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ ใครสนใจมองหารถสเปคนี้ไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่สวยๆน่าใช้ 1 คันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะเป็นรถมือเดียวเลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ และวารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ด้วยนะ ลูกค้าใช้ประกันศูนย์โตโยต้าต่อได้เลยนะคะ กับตัว COLLORA Cross 1.8 Sport คันนี้นะคะ ปี 2021 นะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาเต็มเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ สนใจติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย 2 ขอไข่คอควาย 1493ขออภัย 2 ขอไข่คอควาย 1943 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางนะคะได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะยางมิชลินปี 2023 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคันนี้ สภาพสวยๆนะคะ ช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีตรงเบ้าโช้คเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ราคาค่าตัวของรถนะอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะคะ สภาพสวยมาก กุญแจ นะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้มีให้ครบ 2 ดอกเลยนะคะ ทั้งตัวจริงและสำรองนะคะ เป็นกุญแจระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลย เขาจะมีตัวรับสัญญาณให้ตรงมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกัน ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าอ๋อขออภัยคันนี้กระจกปรับออโต้4บานเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ทั้ง 4 บานเขามีระบบกันหนีบให้ด้วยนะ เม็ดอาร์ตตรงประตูนะคะ เดิมๆลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคัน คันนี้สวยมากนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้าใช้ต่อได้เลยนะ คันนี้วารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ดีไซน์พวงมาลัยมาให้สวยงามเลยนะคะ หุ้มหนังแล้วก็ตัดด้วยพลาสติกนะคะ ด้านบนนะคะลวดลายสวยงามเลยนะ คันนี้ทรงสปอร์ตเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เปลี่ยนโหมดเพลงได้นะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงให้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะคันนี้ ได้เป็นระบบ Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่ม Engine Start เนี่ยจะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้ หลักหมื่นกิโลไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะ เลขไมล์อยู่ที่ 58,804 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ตัวแท็กนัดหมายเช็คระยะศูนย์โตโยต้าเนี่ย มีเหลืออยู่ยังติดอยู่ข้างตัวรถเลยนะคะ ไม่ใช่มีเหลืออยู่นะนี่ แท็กนัดหมายของศูนย์โตโยต้านะคะ อันนี้เลขไมล์อาจจะเกินและลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยตอนเขาเข้าเช็คเนี่ยเขาเข้าเช็คไปแล้วตอนรอบ 40,000 กว่าโลเนาะรอบถัดไปที่เขานัดก็คือ 55,000 โล แต่ว่ารถเนี่ยน่าจะยังไม่ได้เข้านะคะ ก็เลยมาประมาณ 3,000 โล ตัวนี้ก็เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าก่อนปล่อยรถเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ขนาด 7 นิ้วใหญ่ ๆ เลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้รองรับ Apple CarPlay นะคะ ลูกค้า Android Auto นะก็เชื่อมต่อได้นะคะอันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ขึ้นโชว์ที่ตัวหน้าจอนี้เลยนะลูกค้า ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ คันนี้มีระบบกันลื่นไถลมาให้พร้อมเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ ภายในนะคะ ดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ตัวเบาะนะคะคันนี้ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตซอกประตู ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาพวกสันเหลี่ยมคมตรงข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ใครสนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะลูกค้าเครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้แล้วนะคะ สนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะลูกค้า แอร์ด้านหลังนั่งเป่ากันเย็นๆเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ตรงกลางนะสามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ สภาพสวยๆ body กว้างๆกันเลยนะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถรุ่นนี้ไปใช้งานอยู่นะคะ เพชรยนต์เริ่มนำเข้ามาจำหน่ายแล้วนะคะ กับตัว COLLORA Cross นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8 Sport นะคะ ปี 2021 รถมือเดียวนะ ไมล์ 58,000 โลนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะ คันนี้กระจกด้านหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีให้เห็นชัดเจนเสาอากาศนะคะ เป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลยสำหรับโครงสร้างด้านหลังนี่ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ body กว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะ แล้วเขาก็มีฉากกั้นนะคะ ระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะ ลูกค้าตรงนี้ใช้งานง่ายมากนะคะ ลูกค้าดึงมาแล้วก็ปิดได้เลยนะ หรือว่าต้องการที่จะเก็บนะคะ ลูกค้าก็ดันออกได้เลยนะ คันนี้เขาเป็นรถทรงแบบแฮชแบ็กห้าประตูเนาะขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าต้องการพับเบาะนะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าดึงตรงนี้แล้วก็ดันเบาะได้เลยนะ นี่ พับเบาะได้ทั้งสองฝั่งนะคะ หรือว่าตรงไอฉากกั้นเก็บสัมภาระเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานเนี่ย ถอดออกได้ง่าย ๆเลยนะ ลูกค้าดึงตรงนี้แล้วก็ถอดออกได้เลยนะคะ นี่ เอาลงให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อลูกค้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะสำหรับฉากกั้นห้องเก็บสัมภาระนะ ตัวเบาะก็พับได้ง่าย ๆ เลยทั้งสองฝั่งนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าคันนี้ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคโตโลโก้มีชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตนะไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ สภาพนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลืออยู่นะ ส่วน body ด้านล่างมาเปิดดูกันบ้าง คันนี้ชุดซ่อมยางนะคะ จะไม่มีล้ออะไรเป็นชุดซ่อมยางแทนเนาะเครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ body เดิมๆนะคะ ไม่มีสนิมกัดกินนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลย ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมทั้งคัน ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ลูกค้ารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าและยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยภายในใหม่ๆ กิ๊บๆไม่มีช้ำเลยนะคะแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะรถปี 21 นะคะคันนี้เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ พวกหัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถสเปคนี้ไปใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ภาษีนะคะ ลูกค้าหมดอีกทีพฤษภาปี 67 นะคะ ประมาณกลางปีเนาะกระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานทุกบ้านโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะ บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ1,800 ซีซี 140 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยลูกค้าขาอันนี้นัดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ด้วยนะลูกค้าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลย ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ตัวเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงคานต่างๆเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ สามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ คานด้านหน้านะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยลูกค้า สติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบนะคะ สภาพเดิมๆเลยคันนี้ หรือว่าเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แนะนำคันนี้นะคะ เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport ปี 2021 นะคะ รถมือเดียว ไมล์หลักหมื่นกิโล วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะ 719,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 12,000 บาทเท่านั้นนะรายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ